มหาเวทผนึกมารตัวหลุดตอนที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Inhuman Martial Shinjuku Showdown Part ยี่สิบเก้า ภาพของมังงะได้ตัดมาก่อนที่สุคุนะจะต่อสู้กับโกโจซาโตรุ เสียงของอุราเมะนั้นก็ได้พูดออกมา ท่านสุคุนะ อิตาโดริยูจินั่นเป็นใครกันแน่ จากนั้นสุคุนะที่ได้ฟังก็ได้ตอบกลับ ไอ้เจ้าเด็กเปรตนั่น เกิดจากการสร้างสรรค์ของเคนจาคุที่ได้สร้างขึ้นมา ส่วนเรื่องกายเนื้อของไอ้เจ้าเด็กเปรตนั่น ตัวฉันน่ะไม่รู้ และจากนั้นเสียงของอุราเมะเนี่ยก็ได้พูดต่อ ครั้งหนึ่งแล้วตัวข้าเคยรู้สึกหัวเราะเยาะกับอะไรบางอย่าง ตัวข้านั้นสัมผัสได้ถึงท่านสุคุนะ แต่กลับมาจากเจ้าเด็กอิตาโดริยูจินั่น ทั้งที่ในความจริงแล้วสิ่งนั้นเป็นเพียงแค่เปลือกนอกของพลังงานคำสาปที่ได้มีการทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นแล้วจึงมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ราวกับว่ามีบางส่วนท่านสุคุนะสถิตอยู่ในตัวของเจ้าหมอนั่น จากนั้นสุคุนะก็ได้ตอบกลับ มันเป็นสิ่งที่เคนจาคุได้มีการคิดไว้ เพราะว่าในทางกลับกันถ้าเกิดเป็นฉันแล้วก็ ตัวฉันนั้นจะไม่เลี้ยงลูกโดยไร้เหตุผล มีความเป็นไปได้ว่าการแต่งงานของเคนจาคุที่ได้มีการเกิดขึ้น นั่นคือการแต่งงานกับตัวฉันอีกครึ่งหนึ่งที่ได้กลับชาติมาเกิด เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันเชื่อว่า เรามีจิตวิญญาณดวงเดียวกัน จากนั้นตัวของอุราเมะที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ถามกับอีกครึ่งหนึ่งของท่านสุคุนะ และจากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดต่อเรื่องทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในครรภ์ของมารดา ตัวฉันในตอนนั้นที่กำลังจะอดอาหาร จึงเลือกในการกินอีกครึ่งหนึ่งของฉัน เพราะฉะนั้นแล้วจิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งที่ได้ถูกกินไปในตอนนั้น มันก็ได้เล่ร่อนจนได้กำเนิดไปกำเนิดมา และได้มาแต่งงานกับเคนจาคุ หลังจากนั้นก็ได้เกิดกลายเป็นอิตาโดริยูจิ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะว่าตามธรรมชาติแล้วก็ ดวงจิตดวงนั้นอีกครึ่งหนึ่งต้องมีการเกิดไปเกิดมาเรื่อยๆจนได้เกิดการสูญพันธุ์ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วในความเป็นจริงก็ต้องขอบคุณ เพราะภาชนะของไอ้เจ้าเด็กนั้นสามารถรองรับนิ้วได้ ดังนั้นแล้วสิ่งนี้อาจเป็นสาเหตุที่หมอนั่นสามารถควบคุมร่างกายข้าได้ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอุราเมะ ตอนนี้ตัวเรานะเข้าใจแล้ว และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าอิตาโดริยูจิน่ะน่าจะมีศักยภาพแฝงเทียบเท่ากับท่านสุคุนะเลยไม่ใช่เหรอ และจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดที่สถานการณ์ปัจจุบันอิตาโดริยูจิในตอนนี้นั้นกำลังตั้งท่าการต่อสู้ ส่วนสุคุนะนะตอนนี้ก็ได้ตั้งท่าในการต่อสู้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเหลือแค่มือเดียว และจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นสุคุนะได้เปิดก่อนนะฮะด้วยการขยับมือเข้าโจมตียูจิ แต่ว่าตัวของยูจินั้นก็สามารถโยกหน้าในการหลบได้ทำให้สุคุนะนั้นสามารถโจมตีใบหน้าของยูจิเพียงแค่ถากๆจากนั้นตัวของยูจิที่สามารถหลบได้ ตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ย่อตัวและจากนั้นเขานะฮะก็ได้ใช้โคคุเซนใส่สุคุนะ ซึ่งนี่นะเป็นการใช้โคคุเซนครั้งที่สองของอิตาโดริยูจิ จากนั้นสุคุนะก็ได้ดึงมือเขากลับกะเข้าโจมตีใบหน้าของยูจิ แต่ว่าตัวของยูจิก็ได้ใช้มือเขาในการตบมือสุคุนะทิ้ง โดยการตบมือสุคุนะทิ้งครั้งนี้ของยูจิก็ได้เกิดประกายโคคุเซนขึ้นอีกครั้ง และเมื่อสิ้นการโจมตีนั้นสุคุนะกับยูจิเนี่ยก็ได้มองหน้ากันก่อนที่นะตอนนี้ทั้งคู่นะฮะจะเริ่มการต่อสู้ขึ้นอีกครั้งตัวของสุคุนะนั้นโจมตียูจิจนยูจิกระเด็นทำให้ตัวของยูจิที่กำลังกระเด็นอยู่เนี่ยก็ได้ใช้มือเขาในการจับเสาวินาทีนั้นตัวเราจะได้เห็นว่าเสาที่ยูจินั้นกำลังจับอยู่มีเครื่องหมายกรรไกรว่าเสาเสานั้นกำลังถูกยูจิตัดอยู่ทำให้ตัวของสุคุนะที่ได้มองไปที่เสานั้นนะฮะตัวเขาเนี่ยก็ได้ทราบทันทีเลยว่าไอเด็กเหี้ยนี่สามารถใช้ท่านี้ได้แล้วงั้นเหรอปอลอนะฮะ โดยปัจจุบันแล้วอิตาโดริยูจินั้นมีอาคมถึงสองอาคม คือโดยปกติที่เรามักจะเห็นกันนะคนคนหนึ่งจะมีเพียงแค่หนึ่งอาคมถูกไหม แต่ว่าในเคสนั้นไม่ได้เกิดกับอิตาโดริยูจินะ คือว่าตัวของยูจิเนี่ยเขามีสองอาคม อาคมแรกเลยคือหนึ่ง อาคมในการจัดการเลือดหรือว่าอาคมในการควบคุมเลือดนั่นแหละ ไอ้พลังอาคมนี้เนี่ยยูจิได้รับมาเนื่องจากว่าเขานั้นคือหนึ่งในแผนภาพมอนะ แต่พลังเลือดของยูจิที่ได้มาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับพี่หนึ่งพี่สองพี่สามนะ แต่มันคือพลังอาคมควบคุมเลือดของแผนภาพมอนะรุ่นสี่ถึงรุ่นเก้าและหลายอย่างพวกนั้นก็นำมาซึ่งการตื่นขึ้นของอิตาโดริยูจินั่นก็คือการใช้ท่าโคคุเซนหลายๆครั้งติดต่อกัน ส่วนอาคมที่สองของอิตาโดริยูจินอกจากพลังในการควบคุมเลือดแล้ว อาคมนั้นเลยคือ อาคมในการเฉือนตัดหรืออาคมศาลเจ้า จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งยูจิที่สามารถใช้อาคมเฉือนตัดในการทำลายเสาได้เนี่ยยูจินั้นก็ได้ปาเสาบางส่วนเข้าใส่สุคุนะและสุคุนะในฐานะรุ่นพี่ของการใช้ศาลเจ้ามาก่อนเนี่ยสุคุนะก็ได้ใช้พลังอาคมศาลเจ้าในการตัดเสาพวกนั้นกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย วินาทีนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ใช้มือเขาในการจับข้อเท้าสุคุนะและแล้วนะฮะข้อเท้าสุคุนะก็ได้เกิดรูปกรรไกรขึ้นนั่นคืออาคมศาลเจ้าของยูจิที่กำลังกะใช้ตัดเท้าสุคุนะนั่นเองสุคุนะที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยกะใช้พลังไคในการเข้าโจมตียูจิวินาทีนั้นเองที่ยูจินั้นก็ได้ง้างมาต่อยเข้าใส่หน้าสุคุนะและเมื่อสามารถต่อยหน้าสุคุนะได้ยูจิก็ได้ต่อยช่วงซี่โครงสุคุนะอีกครั้งโดยการโจมตีซี่โครงของยูจิครั้งนี้เป็นการโจมตีติดโคคุเซน และด้วยการโจมตีหมัดมันนั้นทำให้สุคุนะนั้นถึงเลือดออกปาก และจากนั้นตัวของสุคุนะในฐานะรุ่นพี่ของการใช้ศาลเจ้าเนี่ยก็ได้คิดในใจถึงแม้ในตอนนี้อาคมในการตัดจะมีความแตกต่างกันบ้างพลังงานคำสาปที่ได้มีการปล่อยมาก็อ่อนแอแต่ปัญหาจริงๆที่สุดในตอนนี้เลยคือประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมของไอ้เจ้าเด็กเปรตนั่นและจากนั้นภาพของมังงะก็ได้มีการตัดย้อนกลับมานะฮะในช่วงที่โนะได้มีการเข้ามาคุยกับโกโจเสียงของโกโจเนี่ยก็ได้พูดออกมาคือตัวนายกำลังจะบอกว่าตัวนายอยากใช้เครื่องมือคุณไสยของนานามิงั้นเหรอจริงๆแล้วถ้าเกิดตัวนายอยากทำอะไรนะตัวนายก็สามารถทำได้เลยไม่เห็นต้องมาถามฉันก่อนเลยนี่จากนั้นอิโนะเนี่ยก็ได้ตอบกลับคือไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแค่ผมกำลังจะบอกว่าคุณโกโจกับคุณนานามิเนี่ยเป็นเพื่อนเก่ากันเพราะฉะนั้นแล้วคุณน่าจะรู้จักกันนานกว่าจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้สวนกลับเลยที่นายพูดมานะก็ถูกเนื่องจากว่าฉันกับหมอนั่นน่ะจบจากโรงเรียนเดียวกันนี่นะนั่นคือโรงเรียนคุณใสแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวนายก็ได้เข้ามาจากเขาไม่ใช่งั้นหรอจากนั้นอิโนะนะฮะก็ได้พูดต่อคือผมกำลังจะพูดมันซับซ้อนกว่านั้นจากนั้นนะฮะตัวของโชโกะเนี่ยก็ได้พูดเสริมจริงๆแล้วนายกับหมอนั่นก็อยู่กันมาสามปีแล้วนี่นะถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ในโรงเรียนคุณใสก็ตามแต่ฉันคิดว่านายก็น่าจะมีสิทธินะจากนั้นเอจิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดเสริม ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดมันได้อยู่กับคุณอิโนะก็คงจะรู้สึกดีเหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นตัวของโกโจเนี่ยก็ได้พูดกับเชื่อใจว่าตามตรงนายนะคือคนที่นานามิไว้ใจมากที่สุดจากนั้นภาพของงานก็ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งอิโนะตอนนี้เนี่ยก็ได้ตั้งท่าสัตว์มงคลหมายเลขสี่มังกรสิ้นคำพูดนั้นตัวของอิโนะเนี่ยก็ได้ปล่อยมังกรเข้ามาโจมตีสุคุนะสุคุนะที่กำลังเผลอจากการต่อสู้กับยูจิเนี่ยก็โดนมังกรตัวนั้นเข้าโจมตีอย่างแรง จนนะตอนนี้ตัวของสุคุนะนั้นกำลังลอยกลางอากาศวินาทีนั้นอิโนะเนี่ยก็ไม่รอช้ากะใช้เครื่องมือคุณไสยของนานามิในการเข้าโจมตีสุคุนะซึ่งสุคุนะเองเนี่ยก็ไหวตัวทันตัวของสุคุนะเนี่ยก็ได้ใช้เท้าในการหยุดการโจมตีครั้งนั้นของอิโนะแต่ว่าในจังหวะที่สุคุนะกำลังสนใจอิโนะวินาทีนั้นยูจิเนี่ยก็ได้โผล่มาข้างหลังแล้วและจากนั้นตัวของยูจิก็ได้ปล่อยท่าโคคุเซนเข้าโจมตีสุคุนะเข้าอย่างแรง โคคุเซน สุคุนะที่โดนการโจมตีครั้งนี้เข้าอย่างจังอีกครั้งเนี่ยก็ได้คิดในใจไอ้เวรเอ้ยไอ้เด็กเป็ดนี่สามารถใช้โคคุเซนติดอีกแล้วงั้นเหรอราวกับว่าสามารถใช้ได้ปกติยังไงอย่างนั้นซึ่งสุคุนะที่โดนต่อยท่าโคคุเซนเข้าอย่างแรงเนี่ยก็ได้กระเด็นไปที่ตึกตึกหนึ่งจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาอิโนะที่ในตอนนี้สภาพเขานะฮะและต่อสู้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วอ่าคือว่านานามิซังผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยต้องขอโทษด้วยและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งถึงแม้ว่าสุคุนะจะเหลือเพียงแค่มือเดียวสุคุนะก็ได้ใช้มือนั้นในการใช้ท่าฮาชิสไปเดอร์ในการทำลายพื้นทำให้ในตอนนั้นตัวของยูจิที่ได้พุ่งมาเนี่ยก็ได้เปิดช่องโหว่สุคุนะก็ไม่รอช้านะฮะใช้มือเขาในการกะต่อยยูจิแต่ว่าถึงแม้จะเป็นการต่อยทีเผลอแต่ว่ายูจินั้นก็สามารถใช้แขนเขาในการรับการโจมตีได้เมื่อยูจินั้นสามารถรับการโจมตีได้ตัวของยูจิเนี่ยก็ได้จับแขนของสุคุนะเหวี่ยงทำให้ในตอนนี้สุคุนะนะฮะได้ติดกำแพงสุคุนะที่ร่างกายเขานั้นกำลังติดกำแพงอยู่ตัวของสุคุนะเนี่ยก็ได้ชักมือเขาที่เหลือเพียงแค่มือเดียวเนี่ยในการใช้ไข่เข้าโจมตียูจิถึงแม้ว่านั่นจะเป็นการโจมตีท่าไข่ระยะใกล้ขนาดไหนก็ตามแต่ว่าในตอนนี้นั้นกลับไม่มีท่าทีของยูจิที่แลเขาจะหลบการโจมตีท่าไข่ของสุคุนะเลยสักนิดทำให้ในตอนนี้สุคุนะที่กำลังใช้ท่าไข่อยู่เนี่ยก็ได้คิดในใจไอ้เจ้าเด็กเป็ดนี่ไม่รับผลกระทบจากอาคมที่ได้มีการเข้าโจมตีโดยผสมเลยงั้นเหรอทั้งการตัดและการกระแทกโดยขณะที่สุคุนะนั้นกำลังตัดพ้อการโจมตีเขาที่ไม่สามารถทำอะไรยูจิได้วินาทีนั้นยูจิเนี่ยก็ไม่รอช้าเมื่อสุคุนะเปิดโอกาสยูจิก็ได้ง้างหมัดต่อยเข้าใส่สุคุนะอีกครั้งโคคุเซน ทำให้สุคุนะที่โดนหมัดของยูจิเข้าอย่างจังเนี่ยกำแพงข้างหลังเขานะฮะก็ได้พังทลายแน่นอนแหละนะฮะว่าการโจมตีในครั้งนี้สุคุนะเนี่ยก็กะแลกการโจมตีเว้ยเพราะว่าสุคุนะที่โดนการโจมตีของยูจิเข้าอย่างจังเนี่ยเขาพยายามในการใช้มือมือเดียวเขาเนี่ยจับใบหน้าของยูจิจากนั้นสุคุนะที่สามารถจับใบหน้าของยูจิได้ก็ได้โจมตีด้วยพลังฮาชิตรงใบหน้าของยูจิทางด้านขวาแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวของยูจิที่กำลังบาดเจ็บที่ใบหน้าตัวเขากลับไม่ลดละในการโจมตียูจิก็ได้ง้างหมัดซ้ายต่อ โคคุเซน และการโจมตีครั้งนี้คือโคคุเซนครั้งที่เจ็ดทำให้สุคุนะที่โดนการโจมตีอย่างต่อเนื่องในตอนนี้เนี่ยถึงกับเหลืออดและตัวเขาก็ได้สบถออกมาแม่งเอ้ยไอเด็กเหี้ยแต่แล้วในขณะที่สุคุนะนั้นกำลังสบถอยู่ๆสุคุนะนั้นก็โดนมีดสั้นของนานามิเข้าโจมตีที่ใบหน้าโดยอาวุธชิ้นนี้นั้นตัวของอิโนะได้เป็นคนปามาใส่หน้าสุคุนะโดยที่อิโนะนะตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ จะว่าไปฉันในตอนนี้ทำดีแล้วใช่ไหมนะและจากนั้นอิโนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ต่อยแม่งเลยยูจิและเมื่อสิ้นคำพูดนั้นของอิโนะโอกาสนั้นที่อิโนะได้เป็นคนมอบให้ตัวของยูจิก็ได้ง้างมาต่อยเข้าใส่หลังสุคุนะเข้าอย่างแรงโคคุเซน และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้จบลงไปมังงะในตอนนี้บอกเลยว่าดีนะฮะดีเยี่ยมเลยนะครับผมเรารอมานานแล้วคือมันไม่ต้องแบบเปิดตัวเท่ๆก็ได้พลังอาคมของยูจิแบบอยู่ๆใช้พลังเฉือนแล้วแบบรับการโจมตีเท่ๆแล้วจบตอนอะไรอย่างนั้นนะไม่จำเป็นนะฮะคือผมมองว่าอาคมของยูจิที่ได้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตัดเฉือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันโชว์มาเป็นกิมมิคเล็กๆก็ได้ว่าเออมันมีแล้วนะแต่อาจจะไม่ได้โชว์แบบเท่ๆในตอนท้ายที่แบบอยู่ๆก็สามารถตัดได้แล้วก็ตัดจบอะไรเงี้ยอันนั้นไม่เอานะฮะอาจารย์ก็คือมาแบบกลางๆเรื่องเลยแล้วก็มาแป๊บเดียวด้วยมาแค่แบบเป็นเสน่ห์เฉยว่ายูจิได้ buff แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีตัวเลือกให้ยูจิได้สามารถใช้ในการต่อกรและโดยส่วนตัวแล้วมังงะในตอนนี้ดีนะคือยูจิได้ buff ด้วยไม่ได้ buff ถึงขนาด over ว่าเก่งชิบหายแต่เรารู้กันอยู่แล้วว่ายิ่งยูจิต่อยมากเท่าไหร่สุคุนะไม่ยิ่งโดน nerf ใช่ปะและคนที่ได้เปรียบเลยคือใครนั่นคือยูจิถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วมังงะในตอนนี้เนี่ยปูมาดีมากผมกลัวอย่างหนึ่งเลยมังงะในตอนหน้าคาดเดาไม่ถูกเลยเวลาแบบแม่งแบบกราฟแม่งกำลังพุ่งๆเลยอารมณ์เราแม่งกำลังมายูจิแม่งกำลังพุ่งเลยผมกลัวเลยคืออาจารย์แม่งชอบตัดบทตัด mood เหมือนตอนที่โกโจแม่งกำลังได้เปรียบแล้วอยู่โกโจแม่งตายเลยอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะคืองงเลยเฮียงงแบบหนักเลยอ่ะมังงะที่หน้าไม่ได้งดก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งข่าวดีนะถ้างั้นแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนละกันนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ